ดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
บรรยากาศดีมากๆเลย นั่งรอขายดอกไม้โคมแห่พระรูปคืนนี้ค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้เรามีโอกาสได้มาแห่แม่พระนะคะ ตรีวานเตรียมฉลองวัด แม่พระคนกลางแจกจ่ายผ่านสถานโคกปราสาทค่ะ พอดีได้มาช่วยงานครูอุ่นจัดดอกไม้นะคะ ครูอุ่นก็ได้ช่วยงานเราเยอะแยะมากมาย สมัยที่เรามาจัดค่ายที่นี่ ถ้ามีโอกาสช่วยครูอุ่นเราก็มา ตอนนี้หกโมงครึ่งมั้ง แต่มืดแล้วนะคะ เพราะเป็นหน้าหนาว อากาศดีมากๆเลยที่นี่ เดี๋ยวเราจะมีมิซาแล้วก็แห่พระรูปตอนทุ่มหนึ่ง ได้ยินบอกว่าแห่รอบหมู่บ้านด้วยนะ รถแห่แม่พระก็พร้อมแล้วนะคะ นี่ค่ะ คืนนี้เราประจำการที่นี่นะ เพื่อบริการดอกไม้แล้วก็โคมแห่ บรรยากาศสวยงามมากๆเลย พ่อสมบัติพ่อเจ้าวัดปูพรมแดงไว้ด้วย เดินพรมแดงกัน อืมอืมอืมมาที่นี่ก็คิดถึงสมัยตอนจัดค่ายคำสอนเนาะ มาแล้วค่ะ คนเริ่มทยอยมาแล้ว
เสียบไปเลย
แล้วจะจะทำบุญเลยค่ะ
หยิบเลยค่ะ คือบอล ที่น้ำกันอยู่ ฮะ
เทียน
ยัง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 พรุ่งนี้ถึงซื้อ จะซื้อไปให้ใคร
ไอเอ็มเอบิวฝากซื้อ
อะไรนะ
เยบิวฝาก
อ๋อ จะซื้อไปจุดใช่ไหม เดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้
แดดี
อ่า มีการทอนเองนะคะ เมื่อกี้แบงค์ร้อย จะทำบุญกี่บาทนะ
สักสี่สิบบาทค่ะ
เออสี่สิบบาทก็ทอนเอาเอง ทอนเท่าไหร่
หกสิบบาทค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลย
สิบบาท
เตรียมตัว เตรียมขบวนแห่
เป็นเลขาสังฆราชนะครับเจ้าวัดบุญนิมิตร คุณพ่ออมรินทร์ธรรมวิไลนะครับคุณพ่ออมรินทร์ธรรมวิไลเจ้าวัดบ้านหนองห่างนะครับคุณพ่อประ
อันนี้ อันนี้พันหนึ่งห้าร้อยสามร้อย
เยออง
หนึ่งสองสามสี่
ครับหลังพระสงฆ์นะครับก็จะเป็นซิสเตอร์นะครับแล้วก็คณะ brother เณรกลางนะครับ แล้วก็ตามด้วยพี่น้องสัตบุรุษ ด้วยการสวดสายประคำนะครับสลับกับบทเพลงนะครับ
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน เชิญ
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์
พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงในวันนี้
โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น
โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิดอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยศรัทธาพระเจ้าสถิตกับท่านที่ได้รับพระพรจากสตรีเรา และพระเยซู
อันนี้คือกลุ่มคนที่เดินไม่ไหวนะคะ ก็เลยลัดมาก่อนครึ่งทาง
มาเตรียมอาหารให้เพื่อนใจก็คุลินได้ค่ะ ไปหาโต๊ะมาให้ขอข้าวเผ็ดด้วยนะคะ เป็นอะไรนะคะ มันจะเป็นขวด ไม่อยากอยู่ในเพจอะไรนะมานะ
ต้องขออยู่เลยเหรอ
ในเพจนั้นด้วย
อยากอยู่ในเพจมิตรบัวใช่ไหม
ชอบมากเลย เห็นช้อนไหม
เอาอันนี้ก็อยากอยู่ในเพจของเขาปะเนี่ยเอาเอาเอาคุณแพทย์
เรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญา โปรดคุ้มครองการุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็น นางพญาเจ้าให้เรา ภาวนา โปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา วันเธอดาราสดา พระพราวทรงธรรมภา ประสบองค์พระมารดา ขอเท่า พระสงฆ์พระองค์ บ้านเรา ขอพระม
คนอพยพที่อยู่ที่นี่และทุกคนที่ไปทำงาน ต่างถิ่นขอพระแม่โปรดอวยพรทุกคน และปกคุ้มทุกคนไว้ในพระหัตถ์ของพระแม่ ลูกวอนขอทั้งนี้อาศัยพระบารมีพระคริสตเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เออ คิดถึง ถวายช่อดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการเลี้ยงอาหารวันนี้ผู้ใหญ่บ้านทำข้าวต้ม มาเลี้ยงทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
ตรงนี้นะครับ เป็นงานบุญใหญ่นะครับในหมู่บ้านของเรา ตรงนี้ก็ ประมาณแปดโมงนะครับ
อร่อยไหม
ก็จะมีขบวน
อืม ก็นิดนึง อุ้ยเงา อุ้ยหอมนะเนี่ย น่ากินมากเลย
ถ่ายรูปดิเฮ้ยใส่ดีได้หนิคอยมานั่งสิ มาลองนวด
โต่งเธอบังไฟวะ
เดี๋ยวน้ำข้าวต้มนะนะ
<laughs>
อืม
เอาเอาเอาลูกขึ้นนี่ปุ่นไปตั้งทางวัดครับ
อืม อร่อยไม่ต้องปรุง
แมน เดี๋ยวเอิ่มพ่อบ้านซอยกันเข้ามากินเขา
กินก่อนกินก่อนค่อยเอาลง
อันเอาตั้งไว้ข้างแม่พระมุมนี่
ตั้งหนาแม่พาเลยเดี๋ยว
เออ เออ ตรงมองที่เพิ่น
เออขวางตั้ง
บ่ตรงที่
มันพอดีนะมิดมันไม่หวานมาก
อืมน้ำไม่หวานมาก น้ำกระเจี๊ยบไม่หวานมาก
น้ำกระเจียว
ไม่ได้อวยนะเนี่ย อร่อยจริงนะเนี่ย
ใส่กระเทียมให้เยอะๆอร่อยมากเลย
มาหมักกระเทียม ตรงตรงมาบอกแต่มันแลนมันแลนแขนแฟง
เออ
อืม
มันก็ฮ้อน
จักโมงแล้วเนี่ย
ถังขยะว่ามี
สามทุ่ม
สามทุ่ม
นายไก่ตงอ้าว แต่งตัวหล่อจังเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก่อน สวัสดีครับก้มหัวนะก้มหัวนะ
สอนไปทัวร์เลยสู สอนไปทัวร์เลยสู
เออมันมันนี่มันนี่มันนี่
กินพระเจ้า ไปไปยังกั้นแขนทางเดียวมึงไป
อืม
ไขว้หลังมือไขว้หลังด้วยมือไขว้หลังด้วย
เอามองเหรอ
อืม
มองเหรอ มองอะไรอ่ะ
อืม
ไม่เคยเห็นคนสวยนะคะ
เอาน้ำไหม
อยู่ที่บ้านมีแต่คนผอมๆใช่ไหม
<laughs> ได้ฮะไปได้ไปได้ไปได้
เอ้ย
ผู้ใหญ่ น้ำ
อ่า
อยากกินน้ำอ่ะ
ครับ
น้ำแดงๆอ่ะ
ใกล้ตรงไผตำบักหุ่งเด้อ
อืม
เดี๋ยววันสิเจอกันจังหวะ
อืม
จะทุ่มแล้วก็คุณ
สามทุ่มครับ
สามทุ่ม ไม่มีความสุขมากเลย ที่บ่ต้องซ้อมเพลง
ความสุขเจ้า
อืม
เนาะ
องสันนะเดี๋ยวต้องซ้อมเพลงทุกมื้อทุกมื้อ
เฮ้ยมาลอง
แล้วก็ฉันมันสิจัดดอกไม้ได้สิซ้อมเพลง
มาลองใส่แค่เพลงเดียวเลย
เรา
เอ้า
ไอ้เฟิร์นเป็นพญเป็นแฟนคลับพญาแอด
อืม
หุ่นเสียงเรามาแล้ว
กินหลายๆเดี๋ยวจะซอยกันย้ก
นำ ที่ไม่หวานมาก
ผู้ ไปยีกัน FC คู่กับใคร
บอกเลยว่าติดตามไปมื้อเนี่ย
อืม
ต้องติดตามเด้อไลฟ์สด
ดูสิอร่อยมาก จนต้องมีชามสอง
มันนัวบ่ต้องปรุงเนาะ
อืม
คนเฮาบางเทื่อไปใส่พริกแล้วก็ไปใส่น้ำส้ม
อืมก็จะแซ่บอยู่แล้วไปปรุง
อืมมันก็เลยกลายเสียรสชาติ โอ้ยรวยน้อยได้จักบาทมื้อนี้
มีนั่นพี่นอนมีจะมาเอาทีหลัง
ขายเล่นๆนะ
เจอ FC อีกแล้วค่ะ
เออเอาละค่ะ
ไอ้เนี่ยขอแบ่งยี่สิบใบหนึ่งเลย
นาแอด
สองใบเอาไปใบเดียวเอาใบเดียว
นาแอดเจ้ากับมี FC คือกันเด้
แม่นบอก
ไปใส่ละบุนี่ ใส่
ครับครับ
สี่สิบห้า
ไปตำบักฮุงอยู่
สี่สิบห้าเท่าไหร่
นี่ดีๆนะคู่สัญจันทร์มามาคู่สัญจันทร์ไปไหนเนี่ย
เป็นหยัง
คู่สัญจันทร์ก็เป็นแฟนคลับมีดเหมือนกัน
เหรอ เรากับมานินทาหนูแม่นบ่พวกเจ้าอ่ะ
เอ็น
บ่มีเวียกมึงคลิปหนูแล้วกับมานินทาหนูนั่นแหละ
ไม่ใช่
บ่แม่น
ก็เธอจะ เธอเชิญชวน มาด้วยค่ะดื้อว่ะโอ้ยบรรยากาศก็มีแต่หมูแต่ไก่
หลายอัน เขียนไว้
อืม
เอาถ่ายไว้ถ่ายไว้หลักฐานถ่ายไหม
ถ่ายไว้ด้วย
FC
เออเดี๋ยวมีร้านเขามาขายอยู่ หนูไม่ได้เอาแม่พระมาขาย เก็บแม่พระค่ะ หืมตำถั่ว
ที่ว่าไปงวดที่แล้ว เอ้า รถสิขึ้นเอ้า
บักกอก
ซิเตอร์ที่สิร้องโซโล่ก็บ่ขึ้น
อืม
พวกนั้นก็บ่กล้าขึ้นเนี่ย งืองางาเกือบต้องมีซ่าเลยว่ะ สามสี่เพลงอ่ะ
โหปลาแดกคือปลาแดกเลยวะ
แม่บุญล้ำมั้งอ่ะสี
โอ้ยอยากได้เขา
มา
แดงอ่ะ
อืม
แม่บุญล้ำ
มา ตำทั่ว
อยากได้เขา
ไปตำไม่อยากกินหรอเพื่อไปตำมา
โอ้อันนั้นอันไก่ทอดเนาะบัว
ครู ตำถั่ว
อืมไก่ทอดที่ไหนวะร้อนก็บ่
กรอบๆเนาะ
ซิสเตอร์ไม่มีกับข้าวแล้วเนาะที่พี่โก้ถาม
ไก่ทอดกรอบๆมื้อเที่ยงเนาะ
อืมเหลือบักหลายเลย
คือได้กินกับโอ้เผ็ดเว้ย
คุณพ่ออยู่เฮ็ดหยังกัน
ซิเตอร์อยู่หั่นบ่
เกิดอยู่บ้านบ่
บ่แม่นอยู่บ้านพ่อบ่
บ้านแล้วมัน